คุณเชื่อไหมครับ ว่ากองทัพที่เคยโค่นอเมริกาจนต้องหนีออกจากประเทศ กลับพ่ายแพ้หมดรูปภายในเวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเรื่องนั้นเพิ่งเกิดขึ้นในอัฟกานิสถานเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเองครับ กลางดึกวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา กองทัพอากาศปากีสถานปล่อยฝูงเครื่องบินรบ เจ เอฟ สิบเจ็ด พุ่งทะยานเหนือท้องฟ้าแนวชายแดน ปฏิบัติภารกิจลับสุดยอด เป้าหมายอยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่ร้อยกิโลเมตร ตรงกลางของกรุงคาบูล เมืองหลวงของอัฟกานิสถาน และในไม่กี่นาทีต่อมา เสียงระเบิดดังสะเทือนทั่วเมือง จุดเริ่มของสงครามฟ้าผ่าครั้งนี้ ปากีสถานกล่าวหามานานแล้วว่า กลุ่มกบฏที่ก่อเหตุระเบิดและลอบสังหารในแผ่นดินตนเอง ได้หนีไปหลบซ่อนอยู่ฝั่งอัฟกานิสถาน โดยมีรัฐบาลตาลิบันให้ที่พักพิง แต่สิ่งที่จุดชนวนให้ไฟลุกลามคือ รัฐมนตรีต่างประเทศอัฟกานิสถานเดินทางไปเยือนอินเดีย ภาพที่ทั้งสองประเทศจับมือกัน กลายเป็นฝันร้ายสำหรับอิสลามาบัด เพราะปากีสถานเริ่มเห็นว่าตนเองกำลังถูกขนาบสองด้าน ข้างหน้าอินเดีย ข้างหลังอัฟกานิสถาน ดังนั้นในคืนวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม คำว่าอดทนหมดไปจากพจนานุกรมของปากีสถาน กองทัพอากาศเปิดฉากโจมตีด้วยขีปนาวุธนำวิถี Glide Bomb จาก เจ เอฟ สิบเจ็ด และส่งโดรนติดอาวุธ วิงลุงสอง เข้าสอดแนมและยิงซ้ำ ผลลัพธ์คือ ภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งวัน ฐานบัญชาการของตาลิบันในคาบูล และหน่วยชายแดนอีกสามแห่ง ถูกถล่มราบเป็นหน้ากลอง กองบัญชาการกองพลชายแดนที่ หก ในคาบูลถูกโจมตีจนพังยับ กองพันที่ สี่ และที่ แปด ในกันดาฮา ถูกโดรนโจมตีเจาะจง อาคารที่ใช้เป็นสำนักงานใหญ่ของรัฐบาลตาลิบันพังทลายทั้งหลัง มีรายงานว่ามีผู้ติดอยู่ใต้ซากกว่า สามสิบ คน นี่คือภาพที่ไม่มีใครคาดคิดครับ ตาลิบัน กลุ่มที่เคยโค่นกองทัพอเมริกัน กลับไม่สามารถต้านทานเพื่อนบ้านอย่างปากีสถานได้แม้แต่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะตาลิบันในวันนี้ไม่ใช่กองโจรลึกลับในหุบเขาเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป พวกเขามีเครื่องแบบ มีกองทัพประจำ มีค่ายฝึกถาวร และนั่นแหละครับ คือจุดอ่อนที่โดนปากีสถานโจมตีตรงๆ เครื่องบินรบ เจ เอฟ สิบเจ็ด ของปากีสถานจึงทำงานราวกับศัลยแพทย์แห่งสมรภูมิ ระบุพิกัดเป้าหมายอย่างแม่นยำ โจมตีด้วยระบบ Find Fix Finish ตรวจจับ สอดแนม แล้วทำลาย ครบวงจรในเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง ไม่จำเป็นต้องยกทัพบุก ไม่ต้องยึดพื้นที่ เพียงแค่โจมตีทางอากาศ ตาลิบันก็คุกเข่าครับ หลังการโจมตีเพียง สี่ วัน ทั้งสองฝ่ายลงนามข้อตกลงหยุดยิง สี่สิบแปด ชั่วโมง และในวันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา การเจรจาอย่างเป็นทางการจัดขึ้นที่โดฮา ประเทศกาตาร์ ผลลัพธ์คือ อัฟกานิสถานยอมถอยทุกอย่าง ประกาศไม่สนับสนุนกลุ่มติดอาวุธที่โจมตีปากีสถานอีกต่อไป และยินยอมเปิดการเจรจาสันติภาพรอบใหม่ ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ที่นครอิสตันบูล แต่เดี๋ยวก่อนครับ ถ้าฟังแค่ข่าว คุณอาจคิดว่านี่คือความสำเร็จทางการทูต แต่ในความเป็นจริง มันคือการยอมจำนนทางยุทธศาสตร์ของอัฟกานิสถาน เพราะในแง่ภูมิรัฐศาสตร์ ปากีสถานไม่เพียงแต่ตอบโต้การก่อการร้าย แต่วางหมากลึก ส่งสัญญาณตรงไปยังคาบูลว่า อย่าคิดเล่นเกมกับอินเดีย และอย่าลองดีกับเรา ปากีสถานรู้ว่า ถ้ายอมให้อัฟกานิสถานกลายเป็นพันธมิตรของอินเดีย ประเทศของตนจะตกอยู่ในวงล้อมศัตรูสองด้านที่พร้อมบีบให้หายใจไม่ออก ดังนั้นการโจมตีครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อยึดพื้นที่ แต่เป็นการเขย่าจิตใจ ให้ตาลีบันรู้ว่านี่ไม่ใช่สงครามแบบที่เคยชนะอเมริกาได้อีกต่อไป ผลลัพธ์สุดท้ายคือ ตาลีบันที่เคยภาคภูมิใจว่าโค่นมหาอำนาจโลก กลับต้องยกธงขาวให้กับประเทศเพื่อนบ้านในเวลาแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นี่คือศึกที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะจบเร็วขนาดนี้ ศึกที่ไม่ต้องใช้กองทัพนับหมื่น แต่ใช้เทคโนโลยีและยุทธวิธีระดับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และที่น่าขนลุกที่สุดคือ ในอนาคต ถ้าประเทศใดในเอเชียใต้เริ่มพัฒนาอาวุธโจมตีแม่นยำแบบนี้ได้มากขึ้น สงครามอาจไม่ต้องยืดเยื้ออีกต่อไป เพียงหนึ่งคืนก็อาจเปลี่ยนแผนที่การเมืองโลกครับ